คลิปแล้วอ่ะให้รอๆหน่อย อันนี้มันบ่รออ่ะเทรนเนอร์ต้องใส่รอเด้อจริงอ่ะได้รอๆหน่อย
เดี๋ยวในเพื่อในคลิปเบิ้งในเขาก็ว่าใส่เพื่อกูเห็นมีใส่เพื่ออะไรวะมีแต่ฟางกูดูแล้วอะมี cable tie ไหมเส้นพวกเนี้ย
โหไม่ได้ติดมาเลยสายเป็นน้อยแบบนี้ได้อยู่บ้านไปเลย
กูแท้นะเจาะแท้สนใจของไผ่ของกูล่ะ
แมน
ต้องอยากได้ของกู
โอ้ตายตีพี่อาซี่ก็ยังจะมาต่ำหัวอยู่ท่านเก็บรายละเอียดเลยเดี๋ยวทายเลย
อ่าสวัสดีครับ วันนี้ลงตะกบนิ่งมาลองให้ดูอีกรอบนะครับ
<laughs>
ตัวนี้จะเป็น Su-37 นะครับ ปีกจะค่อนข้างที่จะเรียวเล็กกว่าท้องจะใหญ่หน่อย มีหางด้วยนะครับ สเปคชุดไฟ สเปคชุดไฟตัวเนี้ยสามารถใส่ได้ตั้งแต่ สองสองหนึ่งสอง สองพันสอง เค วี ยัน สองสองหนึ่งเจ็ด สามพัน เค วี speed ก็อยู่ที่เราจะจัดใส่พอคู่กับมอเตอร์นะครับเทอร์โบใช้สองตัวนะครับ
อ่า
เทอร์โบแบตก็จะเป็น สองพันสอง มิลลิแอมป์แล้วแบตก้อนเก่ารอง
อ่าแบตทั่วไปนะครับ สองพันสอง
สองพันสอง สามพัน ใส่ได้นะครับ
อ่าดู detail งานครับ
ก็ แบตจะมีกล่องให้นะครับ นี่ก็ใส่ตามตามตามกล่องเสียบมาเลย มีตีนตุ๊กแกมาให้ครบนะครับ
อืม ไม่ต้องหา ซี จี ครับ
อ่า คือ
ทำไว้ให้แล้ว
<laughs> เราทำไว้ให้แล้วนะครับ ก็เวลา first flight นะครับ ก็อย่าลืมปรับ rate ไว้นะครับ ให้มันช้าๆก่อนถ้าเรายังไม่เคยอ่ะ
อ่า
อ่า แล้วก็แล้วก็ติดติด up ไว้นิดๆก็ได้ เผื่อว่าเรายังต้องกัด up เนี่ย หางจะมี up นิดๆนะครับอย่าเลี้ยง up นิดๆนึง
อืม
เพื่อเพื่อความสมดุลหรือว่าเราเรายังเลี้ยง up ไม่เป็นอ่ะ ติด up นิดนิดนึง
อืมครับ
อ่า อันนี้ผมปรับไว้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ step บินทั่วไปนะครับ step บินทั่วไป ถ้า step จะเล่นเล่นท่าก็สับสับเป็น step สอง
อ่า step สองเปิดเยอะๆหน่อยครับ
เนี่ย step สองก็จะเปิดเยอะหน่อยนะครับ
แต่เล่นท่าสนุก
ก็บินมาครับ Su-37 นะครับ
เนี่ยดูบรรยากาศ
ตัวนี้
ก็มีลมอยู่นะครับลมผิว
ตัวนี้ทำเล่นมากพอดีมีออเดอร์สั่งก็เลยทำออกมาทำขายตัวนี้ไม่ได้ทำมาตกสามสี่ปีแล้วนะครับเนี่ย แต่ก่อนเป็นงานโฟมนะครับ
ๆนี่ดู
เดี๋ยวนี้พัฒนา
ดู detail งาน
พัฒนาตามตามตามรูปแบบตัวนี้เป็นกึ่งฟิวเจอร์บอร์ดกับโฟม
อ่าดู detail ครับมีคนขับมีอะไรสวยเลยครับ เสียงเราเรา <coughs> เสียงเราเราขึ้นนิ่มๆเลยครับ นิ่มๆเลยเกาะอากาศดี
นี่ลมแรงเลยนะ
อ่ามีลมอยู่นะครับ นะ สองพันกว่า กำลังเหลือๆเลยนะครับเนี่ย ไม่ต้องใส่ชุดไฟอะไรขนาดนั้นแรงขนาดนี้ครับ
นี่อันนี้อันนี้ผมผมใส่ชุดไฟเน้นให้บินประหยัดแบตนะครับเนี่ย
แหม สองพันเจ็ดก็เหลือแหล่แล้วครับอย่างนี้ เนี่ยครับสองพันเจ็ด
แต่มาเจ็ดนี่มัน torque torque มันดี
ใช่อยากแบบเสียงแป๊ดๆอยากแบบเราๆอีกก็สามพันไปเลย อ่าตอบสนองท่วงท่าดีนะครับเนี่ย เพราะปกติพวกกึ่งสเกลพวกอะไรเล่นท่าแบบนี้มันไอ้นี่แล้ววบแวบวบแวบ
คือคือขับกลางอะครับเครื่องบินขับกลางอะ
จะล่วงบ้างไม่ล่วงบ้าง
เครื่องบินขับกลางอะมันค่อนข้าง
แต่นี่มันเกาะอากาศดีมาก
มันค่อนข้างที่จะเป็นเครื่องบินที่ control ง่ายไม่ค่อยไม่ค่อย stall นะครับไม่เหมือนขับหลัง ขับหลังเนี่ยถ้าเราบิน บินแบบมุดไปอะไรไปมันก็จะเข้า stall ได้เลยอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวลองลองสับสับเล่นกับลมหน่อยได้
อ่า
เดี๋ยวลองลองตามลมหน่อย ลมแรงเหมือนกันนะ
ลมแรงครับฟังเสียงลมดูได้เลย นี่เล่นสนุกสเกลสวยๆครับ
โอ้ยอันนี้เล่นสู้ลมสนุกสนุกเลยนะ
สเกลสวยๆดูปั๊บ ดูการผ่านหน้าดูเลยครับ นะ อ๋อไม่ใช่ขี้ๆเด้อ โอ้ นะ รับรองเอาไปเล่นครับสนุกครับ จะหงายท้องหงายไส้ปิ้นท้องปิ้นไส้ก็ตามใจเด้อ นี่ นะ
นี่นี่ลมแรงนะเนี่ยเลยเลยไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่
นี่ขนาดมีลมนะครับ นะ สมจริงดีครับสวย โอ้โห นะ
เดี๋ยวเราลองมาลองมาดูนะครับนี่บินไปกี่นาทีแล้วครับจันวา
ประมาณสี่นาที สี่นาทีก็ สี่นาทีห้านาทีแล้วครับ ตีไปก็ประมาณสี่นาที
โบ
น่า
โอ้ยลืม สับดีดไว้ สี่นาทีห้านาทีเนาะ
ใช่ครับสี่นาทีห้านาทีเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแบตยังไง แต่ตัวนี้รับรองครับเกาะอากาศดี นี่ บินสมจริงด้วย บินสวยครับบินสวยซู สถานที่อาจจะคับแคบเลยนะครับ
บินได้เลยที่เอาแคบอ่ะ
โอ้ อืม นี่ครับ
เลขแปดเลขแปด
ตอบสนองดีครับ
นี่เลขแปดครับ เดี๋ยวฮอปอีกหน่อยไหม
ไปไหนแล้ว
ใบไม้ร่วงครับ
ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับล่วงมาแล้วนี่
ป่ะเดี๋ยวเราลองมาดูวัดแบตกันดู
อ่า
เดี๋ยวมาดูครับว่าเราบินกันไปใช้ใช้แบตไป เท่าไหร่ อันนี้บางทีสับเร็วมากเราแต่เราลมลมถือว่าแรงนะ
กิน
ลมถือว่าแรงอยู่ ลมมันกระโชกกระโชกแต่บินธรรมดาบินสวยมากเลยครับผมชอบมากเลยทรงเวลาแบบ ฟ้าผ่านหน้าอย่างเงี้ยนะ
ใช่ผ่านหน้าครับมันเหมือนแบบ ของจริงมากเลย
อ่า
สวยครับ detail สวยครับ
เฮ้ย เดี๋ยววะ ผมก็ตั้งดี
อ่ะมาดูกับกับชุดไฟชุด้นี้
โอ พอดีเลยครับแบตหมดพอดีหนึ่งก้อน
อืม ประมาณห้านาทีครับห้านาทีกว่าๆนะครับ
อ่าประมาณห้าทีนี่เร่งแบบเร่งฮอปมั่งอะไรมั่งก็กินแบบเรื่อยเปื่อยปกติบินธรรมดาก็ก็จะจะให้
<laughs>
control จะวิดีโอจะออกมาสวยกว่านี้แต่เกิดบินบ้านเราก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
<laughs> โอเคนะครับฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ
<laughs>
Su-37 นะครับตัวนี้
อ่าครับราคาเป็นกันเองโอเคครับ
ครับ สวัสดี